วันนี้วันดีนะคะเจ้าค่ะ <laughs> วันนี้วันดีนะเจ้าค่ะวันนี้อันนี้รถคันนี้คนเป็นของป๊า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 เขาออกรถคันใหม่ ชื่อน้องไฉไลนะเจ้าค่ะไฉไล ดูบรรยากาศในรถนะป๊าดูบรรยากาศในรถหน่อยสิคะดูบรรยากาศน้องไฉไลหน่อย น้องไฉไล อันนี้ป๊าป๊าออกเพื่อว่าไม่ให้ลูกกับแม่แย่งกันใช่ไหมป๊าเพราะว่าข้างหน้า มันแคบแล้วคันเก่าป๊าเลยเปลี่ยนคันใหม่ให้
นั่งข้างหลัง
นั่งข้างหลังนาบินจะได้นั่งสบายเดี๋ยวป้าถ่ายข้างหลังให้ข้างหลังนั่งข้างหลังมันจะกว้างนั่งสบาย
กว้างๆเลย แบบกว้างๆเลย
ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องยืนยังไง
ไม่เป็นไรยังไงก็ยืนไปเถอะ หันหน้าเข้าหารถ
หันหน้าเข้าหารถเหรอ
อ่า อะไรนะ
ค่ะ โอเคยังคะ ฝั่งนู้นก่อนนะ หันหน้าเข้าหารถ
มุมนี้มันมืดอะนะ
ไม่เป็นไร ตอนนี้จะสว่างใช่ไหม
อันนี้จะสว่างหน่อย
นางแบบ ครับยืนตรงนี้ ไกลๆเลย
มันมืด ถ้ามันสว่างจะสวยมากเลย เดี๋ยวต้องหันท้ายออก
เดี๋ยวค่อยหันแค่นี้ก่อน
อืม โอเค